You don't love me anymore. คุณไม่รักฉันแล้ว <laughs> คุณไม่รักฉันแล้วนะคำยอดฮิต You don't love me anymore translated into Martian means today I'm feeling as though you don't love me. จริงๆแล้วผู้หญิงอยากจะบอกว่าวันนี้ฉันกำลังรู้สึกราวกับว่าคุณเนี่ยไม่รักฉันแล้ว I am afraid I have pushed you away. ฉันกลัวว่าฉันเนี่ยจะจะจะทำอะไรที่มันผลักไสคุณออกไป I know you really do love me. ฉันรู้นะว่าจริงๆแล้วว่าคุณรักฉัน You do so much for me. คุณทำให้ฉันมากมายขนาดนี้ Today I'm just feeling a little insecure. แต่วันเนี้ยฉันแค่กำลังรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนิดหน่อย Would you reassure me of your love and tell me those three magic words I love you? When you do that, it feels so good. คุณจะทำให้ฉันมั่นใจหน่อยได้ไหมว่าคุณรักฉัน มั่นใจในทำให้ฉันมั่นใจในความรักของคุณหน่อยได้ไหม แล้วแล้วอยากให้คุณพูดบอกเอ่อคำประโยคประโยคแห่งเวทมนต์สามคำนั้นน่ะว่า I love you ว่าฉันรักคุณน่ะ เวลาที่คุณพูดแบบนั้นน่ะ ฉันมันมันรู้สึกดีโคตรๆเลยอะเนี่ยค่ะ เวลาผู้หญิงพูดว่า you don't love me anymore นี่คือสิ่งที่เขาหมายถึง เขากลัวว่าว่าคุณจะไม่ได้คุณจะไม่รักเขาจริงๆ เพราะว่าเขาอาจจะทำตัวไม่น่ารัก หรือว่าเขาอาจจะทำตัวที่มันผลักไสคุณออกไปอ่ะ เออเขาก็กลัวจริงๆนะ แต่ลึกๆแล้วเขาก็รู้แหละ ถ้าเขาไม่รู้ว่าคุณรักเขาอ่ะเขาก็คงไม่กล้าพูดประโยคนี้ออกมา คุณนึกออกไหมคือถ้าเรามั่นใจว่าผู้ชายคนนี้ไม่รักเราแน่ๆ เราจะไม่พูดประโยคนี้ออกมา อืม แต่เพราะเรารู้ลึกๆแล้ว เรารู้ว่าเขารักเรา เราถึงกล้าพูดประโยคว่า you don't love me anymore ออกมา ถึงกล้าเรียกร้องไง เออ เพราะรู้ไงข้างในรู้ แต่ว่าวันเนี้ยแค่วันเนี้ยรู้สึกกำลังรู้สึกว่ามัน insecure กำลังรู้สึกไม่ปลอดภัยนิดหน่อยกำลังไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นอยากให้ reaffirm หน่อยนะคะ แค่นั้นเอง นี่คือนัยยะของความว่า you don't love me anymore. Without this translation, when a woman says you don't love me anymore, a man may hear แต่ผู้ชายถ้าไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็อาจจะได้ยินว่า I have given you the best years of my life and you have given me nothing. You use me. You are selfish and cold. You do what you want to do for you and only you. You don't care about anybody. I was a fool for loving you. Now I have nothing. คือเวลาผู้หญิงพูดว่าคุณไม่รักฉันแล้ว ผู้ชายอาจจะได้ยินว่าผู้หญิงกำลังพูดแบบนี้ค่ะ ฉันเนี่ยนะ ให้คุณ ฉันให้ให้เวลาที่ดีที่สุดของฉันแก่ในชีวิตฉันแก่คุณ คือช่วงเวลาวัยสาว ช่วงเวลาแบบว่าสนุกสนุกอะไรเงี้ย ฉันให้เวลาทั้งชีวิต ช่วงเวลาที่มัน best years of my life เลยอะฉันให้มันกับคุณแล้วอะแล้วคุณเนี่ยตอบแทนฉันด้วยไม่มีอะไรเลยอะที่มาตอบแทนฉัน you have given me nothing แต่คุณเนี่ยไม่ให้อะไรฉันเลย คุณใช้ฉัน คุณใช้ฉันเป็นเครื่องมือ คุณเนี่ยโคตรเห็นแก่ตัวเลย และคุณเย็นชามาก คุณก็แค่ทำสิ่งที่คุณอยากทำเท่านั้น for you and only you ทำเพื่อตัวเอง แล้วทำเพื่อตัว ทำเพื่อคุณคนเดียวเลย คุณไม่แคร์ใครเลย I was a fool for loving you ฉันเนี่ยช่างเป็นคนโง่เหลือเกินที่มารักคุณ แล้วตอนนี้ฉันก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว โอ้ ประโยคนี้นะคะ มันเจ็บอะ ฟังแล้วเจ็บอะ ฟังแล้วเจ็บแทน แล้วมีผู้หญิงบางคนพูดคำนี้ พูดแบบนี้ออกมาจริงๆด้วย คุณคิดดูว่าผู้ชายได้ยินแบบนี้จะรู้สึกยังไง มันแล้วมันเห็นเลยว่าชีวิตคู่ของผู้หญิงคนนี้ที่พูดคำนี้ออกมาให้สามีฟังอะ อาทิตย์ละครั้ง เขาพูดแบบนี้ให้สามีฟังอาทิตย์ละครั้ง มันได้ยินอะ แล้วแบบ โอ้ยตายตายตายทนอยู่ได้ไงวะ แล้วกลายเป็นว่าเขาก็บอกว่า I was a fool for loving you ฉันเป็นคนโง่ที่รักเธอ แต่ฉันก็ยอมเป็นคนโง่ต่อไป เพราะฉันรักเธอ มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบโคตร toxic เลย ฟังแล้วแบบ โอ้คิดในใจเมื่อไหร่มันจะเลิกกันสักทีวะ เมื่อไหร่จะเลิกแบบเลิกแยกกันอยู่ไปเลยอะชีวิต เออ เหนื่อยเลยอะ เออ พอผู้ชายได้ยินแบบนี้มันคงบั่นทอนมากนะคะ แล้วยิ่งผู้ชายได้ยินน่ะ เห็นได้เลยว่าผู้ชายเขาก็ยิ่งไม่อยากทำอะไร เขาก็ยิ่งอยากจะอยากจะทำเพื่อตัวเองมากขึ้นและมากขึ้นเท่านั้น เขาก็ไม่ให้อะไรกับความสัมพันธ์จริงๆ แล้วเขาก็ทำเพื่อตัวเอง เขาก็กลายเป็นคนนั้นจริงๆอ่ะ เหมือนเป็น negative affirmation ที่ผู้หญิงมอบให้กับผู้ชายไปเลยนะคะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า you don't love me anymore น่ากลัวมาก แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวน่ากลัวมากนะคะ หนักกว่านั้นคือพูดประโยคเมื่อกี้ที่มันพูดอ่ะ ออกมาจริงๆ เสริมจากคำว่า you don't love me anymore